สวัสดีค่ะพี่น้อง ระหว่างจุลี่ย่างอ้อมกลับเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ที่เก็บเห็ดมานะพี่น้องนี่พูดอะหล่นตา เอาบ่ไหว ระหว่างย่าง ระหว่างย่างอ้อมขากลับ พ้ออีกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่น้อบัดนี้พูดอะเต็มคอนอยู่ค่ะ ตายตายจุลี่บ่พาลงไปเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเดี๋ยวจุลี่สิซูมให้เบิ่งพูนคอนนั่นจุลี่ก็เคยเก็บเด้อค่ะ เคยพาพี่น้องเก็บอยู่พูนเต็มคอนอยู่ค่ะ จุลี่บ่มีตาใส่แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จุลี่บ่ได้พาลงไปเด้อค่ะเด้อบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่มีตาใส่ค่ะ เต็มคอนอยู่อ้ายะอยู่ค่ะ เห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ จุลี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้าถ่ายจากข้างบนเด้อค่ะ ลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหุ่นขาวอากลากอยู่ค่ะ ขาวอากลากอยู่ พี่น้องพุ่นน้ำขอนมูนี่เด้ น้ำขอนมูนี่แสดงว่าเฒ่าแล้วค่ะพูดนะเฒ่าแล้ว ซุ้มนี่เฒ่าแล้ว ซุ้มนี่เฒ่าแล้ว ยังแต่ซุ้มนั่นล่ะค่ะพอกินได้อยู่เบิ่งทรงค่ะ นั่นเต็มคอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จุลีบ่ได้พาลงไปเอา คือบอกล่ะค่ะ <laughs> จุลีพร้อมยางโง่คืนบ้านค่ะพี่น้องบ่ได้พาลงไปเอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ให้พี่น้องสะออนนำซื่อๆค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่อีกขอนหนึ่งอยู่นี่ เบิ่งดูเบิ่งมันสิขึ้นบ่ขอนนี่ เบิ่งน้ำขอนนี่ดูค่ะพี่น้อง นี่ขอนนี่ก็เคยเก็บเด้อค่ะ ขอนนี่ก็เคยเก็บ ขอนนี่ก็เคยขึ้น ดูสิ นางขึ้นหรือยัง นี่ พร้อมขึ้นค่ะ นั่น นี่ก็กำลังขึ้น โอ้ยทั้งนั้นเฒ่าแล้วค่ะพูดอะเฒ่าแล้วค่ะ เฒ่า เฒ่าแล้วมาบ่ทันแล้วคอนนี่ คอนนี่มาบ่ทันแล้วค่ะ โอ้ เฒ่าเร็วเนาะฟ้าวเฒ่าเฮ็ดหยังล่ะฮึคือหัวก็ขึ้น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะพูดทางนี้มีบ่ ทางนี้บ่มีค่ะบ่มี นี่ ซุมนี้สิพอเอาได้บ่น้อนี่พี่น้องนี่ คืออยู่เด้ล่ะ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่ เอาเฮีย น้อยอยู่ค่ะน้อยอยู่ เอา เอาตื้มกันไปซะในๆกะ เก็บเขาแล้วเอาไปตื้มกันพี่น้อง นั่นมันบ่มีตาใส่ ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปโง่ลงบ้านโง่ลงบ้าน คันแม่นหาอีหลีกะสิ พอได้กินอีกอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าจุลีคือสิบ่หาต่อค่ะพี่น้องสิโง่ลงบ้านดอกเพราะว่า บ่มีตาใส่แล้ว เดี๋ยวมื้อรุ่นยังค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ นี่ ขอนนี่ มันที่ขึ้นอีกอยู่ดอกค่ะเพราะว่ามันเคยขึ้นอยู่ขึ้นเต็มอยู่ ไปย่างโง่ลงบ้านค่ะพี่น้อง พูดถึงกะ จุลีมีอีกหลายหม่องอยู่ที่ ที่เคยเก็บ จุลีมีอีกหลายหม่องอยู่ที่เคยเก็บที่เคย ที่เคยได้หม่องมันเคยออกหม่องมันเคยขึ้นเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้คือสิบ่พาลุย ซ้ำนี่พอค่ะซ้ำนี่อิ่ม ทำนี่ก็เอาบ่ไหวแล้วค่ะบ่มีตาใส่แล้ว เดี๋ยวสิได้ส่งข่าวทีมงานค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ สั้นคลิปนี้ก็เสีย เอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้คลิปสั้นๆค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง รอเบิ่งคลิปเก็บ เห็ดเอาเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่ค่ะ โอ้ยเมีย เฮียหย่อยเฮียยังอยู่ค่ะพี่น้องเทิงย่าง เทิงค้อนกับตาหนักเนาะพี่น้องเนาะสั้นคลิปนี้เสียไว้เท่านี้ละค่ะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้ารอเบิ่งคลิปเก็บเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย